ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับสายดำของเราตามเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มีเกมใหม่ๆมานำเสนอนะผมไดโนเสาร์ของเรานะไปรับชมกันเลยนะครับผม วันนี้ก็เติมเครดิตกันมาที่ห้าร้อยบาทนะ bet บอสก่อนนะครับผม bet ห้าบาทพอนะผมมาเปิดเทอร์โบกันไปเลย มานะครับสามสิบหมุนพอนะมาดูกัน แล้วก็ซีร่าของเราแจกที่เท่าไหร่โอ้โหมาวางไข่ไข่ดอกที่สองคูณสองคูณสามนะ ดูดิสวยๆมาฟินๆเข้ามาเลยนะ คูณสี่ครับไข่แตกรับเงินรางวัลก้อนไปเลยนะวันนี้รับไปอีกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ของเรานะ กับ ก็อดซิลล่าวันนี้นะ ไปครับต่อกันเลยต่อกันเลย สวยๆครับมาไหลกันยาวๆดอกโหยคูณสองครับ คูณสามไปดิไข่แตกครับสวยๆ ฟินๆเข้าครับฟินๆเข้ามา ต่ออีก คูณห้าไปเลยนะ รับอีกเจ็ดร้อยสี่สิบนะครับผมกับศูนย์ของเรานะ ต่อกันเลยนะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะ ไปครับโหยคูณหนึ่ง คูณสองนี่ไข่แตกครับมาต่อคูณสามสวยสวยสวยๆขอเป็นฟินหน่อยโหยคูณสี่คูณห้าไหมอีกหนึ่งดอกโหยไม่ทันครับ รับอีกหนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ศูนย์มากับ ก็ซิร่าวันนี้นะไปต่อกันเลยนะผม เอาดิมาครับคูณหนึ่งมา คูณสองดิ สวยๆต่อมาคูณสามครับคูณสี่ไหม คูณสี่นะครับโอ้โหคูณห้าไหมทันหรือเปล่า คูณห้าไหมคูณห้าครับไป สวยๆคูณห้าอีกหนึ่งดอกมาสองดอกสวยๆคูณนะครับดอกที่สามโอ้โหไม่ทันครับ รับไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบนะผมจุดศูนย์ศูนย์ของเรานะ ต่อกันเลยนะผมแบบสวยๆสวยๆ เดี๋ยวดิ ขอแบบฟินๆหน่อยฟินๆหน่อย โอ้ยหวานเจี๊ยบอีกเยอะเป็นไงล่ะคูณสาม คูณสี่มาดิต่อเลยต่อเลยคูณห้าไหมคูณห้าดิ สวยๆครับวันนี้ เราไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ของเรานะวันนี้ ต่อกันเลยนะผม แบบสวยๆสวยๆ ไปให้สุดไปให้สุดนะแต่พี่พาหยุดอยู่กับที่โอ้ยอีกเยอะ มาดิคูณสอง ต่อ ต่อเลยครับโอ้โหรับเงินรางวัลก้อนกันเลยวันนี้รับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์นะครับผม เกมใหม่ร้อนแรงครับผมไดโนเสาร์ แตกแจกอย่างเดียวนะผมบอกเลยนะ มาดิ มาดิโอ้ยไข่ดอกที่สองคูณสองครับเป็นไงล่ะ ต่อกันที่โอ้ยคูณสามแจ๋วอีกเยอะคูณสี่ขออีกหนึ่งดอกคูณห้าไหม คูณห้าไหมคูณห้าเลยครับแบบสวยงามมาก สุดสวยสุดสวยโอ้ยเจี๊ยบหวาน รับอีกห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสิบห้าสตางค์ของเราวันนี้ครับผม ไปต่อกันเลยนะไปต่อกันเลยนะ มาดิครับขอแบบฟิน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 หน่อยฟินฟินหน่อยเอาดิเอาดิ มา มา ต่อไหมโหไหลมาครับคูณสองต่อเลยสวย มาดิโอ้ย เยอะคูณสี่ครับเป็นไงล่ะ ไปสุดมาคูณห้าคูณห้าครับคูณห้าอีกโอ้โหคูณห้าอีกสองดอกครับเป็นไงล่ะดอกที่สามครับโอ้โหคูณห้าดอกสามดอกสี่ไหมดอกสี่เดมาเดเข้าเต็มดอกที่ห้าอีก สุดๆครับสุดๆคูณดอกที่หกไปเลย <laughs> ผมบอกแล้ว ดอกที่เจ็ดไปเลยนะผมดอกที่แปดครับมาเข้าสวยๆสวยๆครับรับเงินรางวัลก้อนกันเลยนะวันนี้ รับไปที่ห้าร้อย ห้าสิบสองจุดศูนย์ของเรานะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม มามา ต่อดิต่อดิ มาไปสุดไปสุด ไปสุดนะ ไปสุดไปสุดครับดูดิดูดิโหเล่นไงก็แตกครับผม มาดิมาดิรับเงินรางวัลก้อนอีกแล้วนะครับผมรับไปอีก สี่ร้อยสามสิบหกจุดห้าสิบ ของเรานะวันนี้ ไปต่อกันเลยนะ ไปดิ ไปดิ เข้าไหมเข้าไหม มาคูณสามสวยสวย สวยสวย สวยดีครับ โอ้โหสวยงามมากเข้าแต่ละดอกให้ดูดิดูดิ บุ๊บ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 เลยนะ โอ้ยมามาต่อต่อกันเลยต่อกันเลย รับเงินรางวัลก้อนอีกแล้วนะครับผมรับไปที่ สามร้อยสิบเจ็ดจุดห้าสิบ ของเรานะ ขออีกสองรอบสุดท้ายนะครับผมก่อนจากกันนะ อีกหนึ่งรอบนะครับ โอ้โหไม่เข้า วันนี้สายน้ำก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะผมก่อนจากกันก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ